เนี่ยเรา เจอเจ้าสโลชาเนี่ยฮะไม่ได้เจอตั้งนานแล้วเจ้าสโลชาเนี่ยต้องวน <laughs> ขี่วนกลับมาซื้อหมาไม่ใช่ซื้อหมูให้มันก่อน นี่โอ้โหมาห่างมาเจอแก๊งนี้ฮะ อยู่แก๊งไหนหัวหน้าตายหมดเนี่ยคลอง เนี่ยไอ้สลัดผักนี่ดูหน้าแม่งโกงๆอย่างนี้ซูเนโอะ <laughs> นี่ชิซุกะกู อะไรปะ เนี่ยดู วิ่งมาใหญ่ดักคำเป๋อมึงนี้มาแห้งลีลาเยอะดู ร้อนมั้งวะไปจับก่อน ร้อน หมูยังไม่ตาย เอาดักคำเป๋อโอเค เสร็จแล้วไปให้สโลชาก่อนเดี๋ยวสโลชา แม่ ตับแล้วกัน สวัสดีนะพี่สวัสดีป๋า โอเคนะฮะให้สโลชาก่อนสลัดผักในที่วางตับกูไงตับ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 ฮะ <laughs> โอเคเราไปต่อ เฮ้ย ไอ้เหี้ย สโลชาแม่งโดนในเขาเรียกว่าครอบครองปรปักษ์ไอ้สลัดผักดูเด็กเนี่ยกูเรียนอสังหามากูรู้เลยเขาเพิ่งเข้าใจวะเนี่ยว่าครอบครองปรปักษ์คืออะไร <laughs> เจอขโมยที่ทำมาหาแดกไอ้สลัดผัก <laughs> ใครอยากรู้ว่าครอบครองปรปักษ์คืออะไรนี่เลยฮะลองเข้าไปดูเนี่ยเหมือนที่เจ้าแดงโดนไอ้เจ้าสโลชา เอาไอ้เหี้ยสโลชามึงวนไปตรงนู้นไอ้เหี้ยมาห่าง วนมาอีกรอบอีกมา นี่สโลชามาแล้ว <laughs> เนี่ยนี่สโลชากูเจอครอบครองปรปักษ์เรียบร้อยเอาเร็วดาวเป๋อมาห่างลีลาเยอะอีกเอาเร็วเนี่ย ต้องป้อนทีลานก่อนเปียว แน่มา แดกตับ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 เดี๋ยวมึงจะได้อิ่มไหมฮะโอเค เอาไป เปียวตาใสแจ๋วเลยสลัดผักนี่แสดงว่านอนหลับเต็มที่อ้าย โอเคฮะ เดี๋ยวต้องรวมตัวเดี๋ยวไปแย่งที่คืนก่อนเดี๋ยวครับเป๋อโอเค Hello my friend.